สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่วงเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดประจำวันค่ะ วันนี้มีข่าวอะไรน่าสนใจเชิญรับชมค่ะ
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมประธานชุมชน ประธานผู้สูงอายุ และประธานกลุ่มพัฒนาสตรี เพื่อการบริหารจัดการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ชุมชนปู่แดงอำเภอแม่สอดทำพิธีสงเคราะห์สืบชะตาหลวงเนื่องในวันปีใหม่เมืองประจำปี 2558 ชุมชนดอนชัยจัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2558
เทศบาลนครแม่สอดจัดการประชุมประธานชุมชน ประธานผู้สูงอายุ และประธานกลุ่มพัฒนาสตรีนครแม่สอด เพื่อการบริหารจัดการชุมชนอย่างยั่งยืนค่ะ
ที่ห้องประชุมโกเมนชั้น 3 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอด มอบหมายให้นางสาวกัญจนัทหริรักษ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม เทศบาลนครแม่สอด จัดการประชุมหารือร่วมกับประธานชุมชน ประธานชมรมผู้สูงอายุ ประธานกลุ่มพัฒนาสตรีทั้ง 20 ชุมชน ในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด โดยการทำงานของชุมชนในทุกชุมชนร่วมมือกับเทศบาลนครแม่สอด ในการจัดกิจกรรมต่างๆที่ผ่านมา อย่างเช่นที่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีล่าสุด คืองานประกวดอาหารพื้นเมือง ก็ได้รับความร่วมมือจากชุมชน ส่งตัวแทนเข้าประกวดและร่วมงาน ทำให้มีสีสันสร้างรอยยิ้มความสนุกสนาน และความสามัคคีภายในชุมชน โดยกองสวัสดิการและสังคมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของทุกชุมชน ภายในเขตพื้นที่เทศบาลนครแม่สอด โดยเฉพาะประธานชุมชน ประธานผู้สูงอายุและประธานกลุ่มพัฒนาสตรีนครแม่สอด ที่ให้ความร่วมมือกับเทศบาลนครแม่สอดเป็นอย่างดีเรื่อยมา โดยทุกท่านได้เสียสละเวลาทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและความสามัคคี การประชุมครั้งนี้เป็นการหารือเพื่อเป็นแนวทางการบริหารจัดการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน และเพื่อให้การดำเนินงานเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ชุมชนดอนชัยจัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุเนื่องในประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทยค่ะ
ที่อาคารศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนดอนชัย ชาวชุมชนดอนชัยจัดพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ เนื่องในประเพณีสงกรานต์ประจำปี 2558 โดยมีนางสังวาลเรือนใจดีประธานชุมชนดอนชัย นำชาวชุมชนดอนชัยรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุจำนวน 12 คน เพื่อเป็นการขอพรจากผู้สูงอายุ และการขอขมาในสิ่งที่ได้กระทำล่วงเกินในปีที่ผ่านมา โดยการจัดพิธีรดน้ำดำหัวครั้งนี้ ได้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับผู้สูงอายุและลูกหลานในชุมชนดอนชัยที่เข้ามาร่วมพิธี และได้ร่วมกันเล่นน้ำสงกรานต์อย่างสนุกสนาน ประเพณีรดน้ำดำหัวเป็นสิ่งที่กระทำสืบต่อเนื่องกันมายาวนานในปีใหม่ไทย เป็นการแสดงความเคารพและความกตัญญูต่อบิดามารดา ญาติผู้ใหญ่ ผู้มีพระคุณ ด้วยความเชื่อที่ว่าเป็นการขอขมาลาโทษ พร้อมทั้งรับคำอวยพร เพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต และยังเป็นประเพณีที่ทรงคุณค่ามาจนถึงทุกวันนี้ เป็นคุณค่าที่ไม่ควรมองข้าม ซึ่งหากมองให้ดีการรดน้ำดำหัว ล้วนทำให้เกิดความมีค่ามากมาย เช่น ความสัมพันธ์ในครอบครัว การได้พบปะญาติผู้ใหญ่ ถือเป็นโอกาสอันดีที่ได้พบกับญาติญาติ นอกจากจะทำให้เกิดความอบอุ่นแล้ว ยังได้แสดงความเคารพต่อผู้ใหญ่ การกล่าวขอขมาลาโทษ รวมไปถึงการขอพรเพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคลให้แก่ตนเอง
คลินิกชุมชนอบอุ่นเทศบาลนครแม่สอดออกหน่วยบริการตรวจสุขภาพประจำปีให้แก่ผู้สูงอายุชุมชนดอนชัยค่ะ
ณ ที่ทำการชุมชนดอนชัย เขตเทศบาลนครแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก คลินิกชุมชนอบอุ่นโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลนครแม่สอด ออกหน่วยทำการตรวจคัดกรองประเมินสุขภาพของผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป โดยร่วมกันกับอาสาสมัครสาธารณสุขชุมชนดอนชัย ในการออกหน่วยตรวจคัดกรองครั้งนี้ ตามที่สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้มีการพัฒนาแผนยุทธศาสตร์ในการดูแลระยะยาวสำหรับผู้สูงอายุที่มีภาวะพึ่งพิง ซึ่งได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพ และคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ให้มีการดำเนินงานนำร่องการดูแลผู้สูงอายุในชุมชน เทศบาลนครแม่สอด โดยคลินิกชุมชนอบอุ่น กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมจึงได้ดำเนินการออกหน่วยตรวจคัดกรองและประเมินสุขภาพของผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป โดยการตรวจคัดกรองโรคความดันโลหิตสูง คัดกรองความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือด การประเมินสุขภาพช่องปาก การประเมินการมองเห็น การทดสอบสภาพทางสมอง คัดกรองภาวะโรคซึมเศร้า คัดกรองโรคข้อเข่าเสื่อม คัดกรองภาวะหกล้ม คัดกรองภาวะกลั้นปัสสาวะ ภาวะโภชนาการ ความสามารถในการทำกิจวัตรประจำวัน และการทำประเมินผู้สูงอายุที่ต้องได้รับการดูแลระยะยาว
ชุมชนปู่แดงจัดพิธีสงเคราะห์สืบชะตาหลวงปีใหม่เมืองประจำปี 2558 ค่ะ
ที่ทำการชุมชนปู่แดง อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นางอาภรณ์แสนเอื้อยรักษาการประธานผู้สูงอายุชุมชนปู่แดง และนายณรงค์อุตมะ ประธานชุมชนปู่แดง นำชาวชุมชนปู่แดง จัดทำบุญสงเคราะห์และรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุในชุมชน เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2558 และพิธีสืบชะตาหลวง โดยได้ยึดถือปฏิบัติมาเป็นประจำทุกปี เนื่องจากเชื่อกันว่าเป็นการต่ออายุให้บ้านเมืองหรือต่อชีวิตคนให้ยืนยาว เป็นการเสริมบารมีสะเดาะเคราะห์ให้พ้นจากโรคภัย มีโชค มีลาภ และมีความสุขความเจริญ ตลอดจนขจัดภยันอันตรายต่างๆที่จะบังเกิดขึ้น ชุมชนปู่แดงจึงได้จัดงานพิธีสืบสานงานทำบุญประเพณีสืบชะตาหลวงแบบล้านนาขึ้น ซึ่งเรียกกันว่าการสงเคราะห์ ซึ่งการสงเคราะห์เกิดจากความเชื่อของบุคคล ที่เกิดเหตุการณ์ไม่ปกติกับตนเองหรือผู้ใกล้ชิดต่างก็เชื่อกันว่าเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับตนเองหรือผู้ใกล้ชิดนั้น เกิดจากเคราะห์ที่ได้เข้ามาสู่ผู้นั้น จึงได้หาวิธีการขจัดปัดเป่าสะเดาะเคราะห์นั้นให้หมดสิ้นไป ซึ่งเป็นการขจัดความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นในจิตใจให้หมดสิ้นไป เคราะห์ที่เกิดขึ้นเชื่อว่าเกิดจากภูตผีปีศาจหรือรุกขเทวดาที่โน่นที่นี่ทำเอาจึงต้องทำการส่งเครื่องเซ่นไปไหว้เพื่อให้เคราะห์นั้นหมดสิ้นไปหรือเบาลง เครื่องบูชาประกอบด้วยตุง อาหารคาวหวาน เครื่องบูชาเหล่านี้จะบรรจุไว้ในสโตง ซึ่งทำด้วยกาบกล้วย ทำเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ผู้ทำพิธีก็จะนำสโตงนั้นไปวางไว้ยังทางสามแพร่ง หรือทิศที่ไม่ถูกกับลัคนาของผู้ป่วย และจุดธูปเทียนบูชาภูตผีปีศาจ ยกสโตงขึ้นเหนือศีรษะ และกล่าวคำอัญเชิญภูตผีปีศาจเทวดาอารักษ์ให้มารับเครื่องเซ่นไหว้ แล้วจึงวางสโตงไว้ ปล่อยให้นกกามากินของในสโตงนั้น อันเป็นเสร็จพิธี
หมดเวลารับชมข่าวเคเบิลทีวีท้องถิ่นเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดในช่วงเวลานี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ Facebook สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ วันนี้ดิฉันกรวรรณาแก้ว ขอจบการรายงานข่าวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ